ครัวคุณลิลลี่ Kitchen by Lily วันนี้นำเสนอเมนูข้าวต้มหมูค่ะ เราใช้หมูเนื้อสันนะคะ เป็นเนื้อแดงไม่มีมันนะคะ วันนี้ไม่มีขิงแต่ไม่เป็นไรค่ะ มีแค่ไหนก็ใช้แค่นั้นไปก่อน เราบดหมูนะคะ บดหมูให้ละเอียด จากนั้นนะคะก็ใส่กระเทียม พริกไทย น้ำปลา ซีอิ๊วขาวลงไปในหมู โรยก้านต้นหอมก้านผักชีลงไปด้วยนะคะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือเจียวกระเทียมค่ะ ทีนี้เอากระทะที่เจียวกระเทียมนั่นแหละ ต้ม ใส่พริกไทย รากผักชี กระเทียม ใส่น้ำปลานะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป ทำหมูให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เราไม่ใส่หมูลงไปในหม้อข้าวนะคะ เพราะว่าเราจะได้ใช้ข้าวเปล่าเนี่ย บางทีเราก็จะเอาไปกินกับไข่เค็มหรือว่าปลาเค็มอีกทีหนึ่งนะคะ นี่เราจะแยกอย่างนี้ อันนี้ทำไข่ลวกค่ะ แยกแบบนี้จะสะดวกกว่านะคะ แล้วก็ไม่เหม็นคาวด้วย นี่มีส้มโอด้วยนะคะวันนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วทานข้าวด้วยกันนะคะทุกๆคน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกมื้ออาหารเหมือนคุณลิลลี่ บ๊ายบายค่ะ